Yeah. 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 Two step with me. Two step with me.
เฮ้ยเซ็งว่ะ ทำอะไรดีวะ หืม เบียร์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  หืม หมี งอเบียร์ เฮ้ยน้อง ทางนี้มันกว่าเยอะเนี่ย เปิดไว้เดี๋ยวเบียร์อุ่นหมดนะเนี่ยน้อง มันไม่อร่อย ทำถูกน้องทำถูกแล้ว ปาดเป็นวัยรุ่นมันต้องอย่างนี้ เอาจัดไป
ลุย บอกลุยเว้ย
โหน้อง ไม่รีบกลับมา
โหพี่ ผมขออ่านหนังสือก่อนละกัน
โอ้เดี๋ยวพี่จะคอยดูน้องเดี๋ยวน้องก็มาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะคอยดู นั่นนั่นนั่น <laughs> มันต้องอย่างงั้นน้องเอ้ย เป็นวัยรุ่นต้องทำอย่างนี้ เอ้าจัดไปหนึ่งเพลงน้อง
Judging people cause me think that they're not so strong. Give the thanks and praise to the Almighty. Him help to keep my mind away from iniquity.
เดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกัน
โหพี่ เหนื่อย
รออยู่นะเนี่ยนี่รออยู่นะเนี่ย มา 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 น้อง มา จัดไปน้อง มา จัดไป เด็กแนววัยรุ่นสายเดี่ยว ป๊าด
โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบวน่ารักจังเลย แบบอาโนเน่ที่ถูกมากเลย อยากบอกจังเลยว่าฉันชอบเธอ ชอบเธอ ฉันชอบเธอ ชอบเธอ ฉันชอบเธอ
ลองดิ